สวัสดี ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็ จะมาลองขี่ Suzuki GSX อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ โฉมปีไหนนะ รถปีไหนนะ รถปี สิบหก สิบเจ็ด นะฮะ สีน้ำเงินอย่างสวย น่าจะแรงน่าดูเขาบอกว่ารถของค่ายซูนี่คือรถคนบ้าใช่ไหม บ้านะ บ้ามันขับรถเนี่ยฮะ โอเคครับ นี่ฮะกุญแจเป็นกุญแจ keyless นะฮะ ไม่ต้องพกแล้วกุญจงกุญแจสมัยนี้ นะฮะ ต้องทันสมัยหน่อย feel แรกนะที่นั่งรถนะ แบบทรงดูสปอร์ตมากเลยก็คือแฮนด์มันเป็นแฮนด์จับโช้คนะ แล้วก็ ทุกอย่างเป็นระบบไฟฟ้าเกือบหมดเลยใช่ปะยกเว้นคันยกเว้นคันเร่ง คันเร่งไฟฟ้าปะ หรือคันเร่งสาย โอเคครับ เป็นคันเร่งสายนะ นะครับ โอ้ แค่แค่นั่งก็รู้สึกสปอร์ตแล้วอะแบบ น่าจะแรง เพราะเขาบอกว่าเนี่ยคือ เขาเรียกว่าอะไรอะ รถที่ แบบว่า คนบ้าเขาขี่กันใช่ไหมซูซูกิต้องแรงอยู่แล้วโอเคเปิดไฟเลี้ยวก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราผมจะลองวนมานะ จะลองขี่วนมา โอ้ย โคตรดึงดึงกว่า จี พี เอ็กซ์ เยอะเลยอะคือแบบ เชี่ย มันดึงจนน่ากลัวนะแบบว่าโห คือแบบมันไม่ได้ดึงเหมือนพวกตัวสามร้อยอะไรเงี้ยแต่ก็คือแบบมันดึงอ่ะโหทำไมแต่เบรกเขี้ยม <laughs> โอ้ยเบรกน้ำมันเบรกมันเคยเติมไหมนี่ โอ้แล้ววงเลี้ยวนี่แบบโอ้โหวงเลี้ยวนี่แคบมากเอ้ยวงเลี้ยวนี่กว้างกว้าง วงเลี้ยวนี่กว้างมากนะฮะแบบโอ้โห ไหนล่ะเรามาลอง โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรแรงแรงมาก แบบ โอ้ยแรงมันแรงแบบแบบแรงบ้าไปเลยอ่ะแบบ โคตรแรงอ่ะแบบ โอ้ยเหี้ย แต่ซูซูกิรถมันพลิกง่ายนะเพราะรถมันเบาแล้วมันรถมันบางไม่ได้หนาเหมือนพวก ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบตัวเก่ารถมันพลิกง่ายมากและเบามากเลยฮะ โอเคเดี๋ยวผมกลับรถก่อนนะหาที่กลับรถก่อน โอ้ยแต่คือแรงมากดึงมาก เดี๋ยวเข้าไปกลับรถนี้ แต่คือวงเลี้ยวเนี่ยกว้างมากนะครับเพราะว่า อย่างว่าเนาะมันเป็นทรงสปอร์ต แล้วผมก็ไม่ค่อยคุ้นกับรถด้วย แต่คือแบบ แรงเร่งก็คือแบบ สุดจัดอะ ดูนะฮะดูนี่นะมาผมจะลองอย่างนี้ โอ้สุดจัด โอ้แบบ torque มาเต็มครับ โอ้แบบ โอ้ย torque มาเต็มอ่ะแบบโอ้โห เดี๋ยวกลับรถก่อน นี่คือแบบ โอ้ย ดูฮะ เกียร์หนึ่งพุ่งมากนะโอเคเดี๋ยวเราจะลองเกียร์สองนะ ก็ยังพุ่งอยู่ ยังพุ่งอยู่เนี่ยดูดิ ดูโคตรพุ่งเลยอ่ะ พุ่งมากนะฮะเกียร์สองเกียร์สองก็ยังพุ่งอยู่เนี่ยดูดิ ยังพุ่งอยู่ฮะ โอ้ยเดี๋ยวลองเกียร์สามว่าว่า torque มันจะหมดไหม ก็ยังมาอยู่ครับเกียร์สองเกียร์สามก็ยังมาอยู่ เดี๋ยวลอง โอ้ยพอเกียร์สี่แล้ว torque torque เริ่มหมดนะฮะ แต่ว่าโคตรแรงอ่ะคือแรงแรงเร่งนี่คือสุดยอดอ่ะ และรถพลิกง่ายอ่ะ รถพลิกง่ายมากครับรถไม่หนักเลยอ่ะ เบาๆอ่ะดูดิ พลิกง่ายอ่ะดูดิ พลิกง่ายอ่ะแล้วแบบให้อารมณ์สปอร์ตนะแฮนด์จับใต้แผงคอเลยคือแบบโอ้สุด สุดในรุ่นอ่ะ โอ้ยชอบชอบชอบ จะกลับรถก่อน เดี๋ยวไปกลับรถในซอยตรงเดี๋ยวไปกลับรถตรงซอยแล้วกันครับ เดี๋ยวดูรถดิ เนี่ยกระจกยังไม่ได้ถอดเลยดูสิว่าเดิมขนาดไหนอะ มันแบบแรงมากนะคือ แรงท้องเนี่ยสุดจัดเลย แต่ว่าข้อเสียคือวงวงเลี้ยวมันแคบมากเห็นไหมถ้า วงเลี้ยวแคบแคบ โหนี่เบนเนอรี่ เมื่อกี้มีเบนเนอรี่นะแต่เหมือนว่าเขาจะไม่ say hi เรา ท้องหนักมาก โอ้ยแม่งมาจนน่ากลัวคือสำหรับคนขี่ร้อยห้าสิบนะฮะ สำหรับ พวกคนที่ขี่อะไรนะพวกตัวสามร้อยตัว สี่ร้อยตัวห้าร้อยหกร้อยอาจจะ torque อาจจะไม่ตื่นเต้นกับ torque แต่ว่าคือแบบ สำหรับผมแม่งแรงมากอะ torque ต้นแม่งหนักมากแต่เบรกมึงเหี้ยมากเลยโอ้โห เบรกที่กูกดสุดแม่งยังไม่เบรกเลยอะ <laughs> อะไรวะ โอ้โห ให้อารมณ์สปอร์ตมาก แบบ สุดจัด โอ้ยให้อารมณ์สปอร์ตมากครับแล้วแบบโคตรแรงอะ แรงจัดเลยอะฮะ ก็ คันนี้ก็ ถือว่าแรง แรงสุดๆแล้วไหมในคลาสร้อยห้าสิบ ที่สุดแล้ว นะฮะโหแบบสุดจัดเลยนะคันนี้ ใครอยากได้ใครที่อยากได้ สปอร์ต full fairing ใช่ไหมราคาประมาณแปดหมื่นมือสองอยู่ประมาณสามหมื่นสี่หมื่น ก็ สามารถไปหาซื้อกันได้นะ torque หนักมากฮะ torque นี่คือแบบใช้ได้เลย ถือว่าแบบคุ้มค่าครับคุ้มค่า ดูสิเดิมขนาดไหนอะทะเบียน ที่ยึดทะเบียนยังเดิมอยู่เลยอะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะแชทจะได้ไม่ว่าง เนาะ แล้วก็ ใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะสามารถแชทมาคุยได้หลังไมค์หลังไมค์ไว้เจอกันครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม